โอ้เพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนตาย จดจำเอาไว้ ลมหายใจ คนที่จน เราร่วมแรง ฝ่าฟัน สู้ทนฝ่าฟันด้วยแรงพลังสู้จนตาย มึงสุขกูสุขไปด้วยกันมึงเจ็บกูเจ็บทรมาน
เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ใจอ่ะ มาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า มาไม่ได้ แต่ จะยังไงก็แล้วแต่ จะมาช้ามาเร็ว ผมก็มา คนที่ไม่มาคืออะไรอ่ะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ผมคิดถึงพี่เพทายผมคิดถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่อิด พี่เจี๊ยบทุกคนทั้งหมดนะครับ ทุกคน ผมอยากเจอ งาน ส่วนงาน ทำยังไงได้อะ มันมาไม่ได้อะมันมาไม่ได้อะแต่ยังไงก็จะมา เพราะว่าคนนี้มันจะมา จะมา
เออว่ะไม่สบายใจจริงๆเฮ้ยแว่นไม่ต้องถอดแว่นไม่ต้องถอดเดี๋ยวไปถอด
ไม่ต้องถอดแว่น
เออ
สบายใจยังนึงสบายใจยัง ตอนนี้ทีมงานกำลังแต่งตัวเพื่อจะไปเข้าเซเว่นนะฮะ นี่คือการเตรียมตัวเข้าเซเว่น
ขอโทษนะพี่นะไอ้ผมไม่อยากทำพี่เลยแต่ว่ามันเป็น
นี่แหละหมาแล้วมัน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 เงียบ
เอาไป ไปเขา มาครับ เข้าเซเว่นครับ ไป
เฮ้ยไปเป็นคู่ไปเป็นคู่ดิ
ไปเป็นคู่ดิพาเขาไปซื้อ
คนคนแพ้เขาเป็นอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวเราหัวหน้าทีมแล้วเป็นท้ายสุด
เฮ้ย เข้าดิ เร็วๆดิ
มีของมาฝากด้วยนะ
ไปเอกเข้านี่
เป็นคู่เป็นคู่
เอกเข้าไปเร็ว
นี่หัวหน้าทีมจ้ะ
ผมบอกว่าผมอยากกินของเซเว่นเพื่อนผมก็จัดให้ครับ เพื่อนผมว่าของจริง
เข้าใจจ่ายตังค์ด้วย
ของแท้ เกมคือเกมครับ
อ่ะ
เฮียกูจะมาเซเว่นเนี่ยอายเขาด้วยเนี่ย
โอ้ยพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วน้องจำหน้าเราไม่ได้หรอก ต้องถามน้องว่าเจ้าเชื่อเรื่องถอดจิตบอ น้องแอบขับอยู่ข้างในนะ
บ้านบ้านแป้งเยอะขนาดไหนนะ บ้านคุณแป้งเยอะขนาดไหนครับผมถามคุณหน่อย
ตอนนี้มึนไม่รู้เราไม่ถูก
ผมบอกแล้วทีมผมมาท้ายแรงคุณไม่เชื่อ ทีมผมท้ายแรงครับ ผมบอกแล้วทีมผมมาท้ายแรง หัวหน้าทีมผมครับ อันนี้หัวหน้าทีมที่แพ้ครับ หวานเจี๊ยบ ไม่อยากจะขิง
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่